สวัสดีค่ะทุกคนพบกับดาอีกแล้วนะ วันนี้ พามากินอะโวคาโด ใช่ไหมพ่อ
ใช่ กินเป็นเปล่า
ครั้งแรกกินไม่เป็น เขากินใส่อะไรกันนะ น้ำผึ้งนี่ เรามีน้ำผึ้ง1 ขวด แล้วก็อะโวคาโดเดี๋ยวเราลองมากินกัน ลูกนี้เท่าไหร่นะ ดาซื้อมาลูกเดียวนะทุกคน เพราะว่า
43 บาท
กลัวกินไม่ได้แล้วต้องทิ้ง ลูกเดียว43 บาท แต่ดาเลือกเอาอันที่สุกมาเลยนะ ดีดทำไมว่าไม่ใช่แตงโม
ถามก็ที่ยันสุกเรื่องไหนเขากินกัน
สุกนี่ดำๆใช่ไหมทุกคนที่เขากินกันอะ ดาก็ไม่แน่ใจ ดาเห็นใน TikTok เขา กระแสแรง นี่ หมุนนี้ใช่ไหม โอ้ โอ้ โอ้ทุกคน <laughs> มันไม่ออกอะ โหดูลูกมันดิทุกคน เม็ดมันลูกมัน <laughs> เดี๋ยว ลองก่อนนะ เห็นเขาปาดอย่างเงี้ย
แล้วก็เอาหนังออกไง
แล้วก็ลอกออก
เฮ้ยถ้ามันสุกมันลอกได้
อุ้ยน่ากินทุกคน
เขียวปีได้นะ
เฮ้ยมันน่ากินอ่ะ เธอใน TikTok ดังนะ ดูดิ ชิมก่อนนะ
ดอกเลยน้ำผึ้งอ่ะดอกเลย
มันแบบว่า มันก็อร่อยนะ มัน เหมือน
มันเหม็นมันขิวไหม
ไม่เหม็น ไม่ขิว ไม่กัดลิ้นด้วย
อ้าวไหนบอกกินใส่น้ำผึ้งไง
ระวังนี่ เป็นไงฮะ
อ๋อนี่ของแท้นี่ของแท้เป็นแบบเนี้ย
ใช่ไหมแต่อันนั้นมันคือมันกัดลิ้นอันนั้นอะ
นั่นมันของไทย
แต่อันนั้นมัน ลูกเดียว43 บาททุกคน
นั่นมันของไทย
เพื่อความอยากลอง
แบบนี้กินได้แบบเนี้ย
มันเหมือน อะไรอ่ะเหมือนเม็ดขนุนต้มอ่ะ
มันข้นกว่านั้น
กินเปล่าๆนะกินได้ มันจะมีของไทยกับของประเทศนอกเนาะแต่ไม่รู้ประเทศอะไร แต่ดาว่าดานิยมเป็นของประเทศนอกดีกว่าของไทยมันจะ เฝื่อนๆอย่างนั้นไม่รู้ว่า สำหรับคนกินนะไม่ได้ว่าไม่ดีนะแล้วแต่คนกิน เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ทุกคน ดาชอบตอนที่มันลอกได้แบบเนี้ย โอ้โห เป็นไงลองไหม
ก็น้ำผึ้งแต่นี่
นั่นแหละ
มาฉันแท้
นี่ฝ่ายเท
ไม่เอา
อ๋อ
น้ำผึ้งเดือน 5สด
รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงกินใส่กับน้ำผึ้งเพราะ
ๆกินเอากินเอาเออนั่นแหละอย่าตักทะลุ
ว่า
น้ำผึ้งจะหกอย่าตักทะลุเออนั่นแหละ
กินกับน้ำผึ้ง แล้วจะแบบ
หวานมัน
หวานมัน แต่มันหวานของน้ำผึ้งนะ นี่เรากิน น้ำผึ้ง แล้วก็ทาไป
เขาทำแบบนั้นเหรอ
ฉันทำเอง
อย่างเงี้ยน่าซื้ออยู่ อย่างที่ฉันซื้อมารอบนั้นมันเป็นยังไงไม่อร่อย ที่ฉันกินนะมันไม่อร่อยเธอไม่กิน
ตอนแรกก็ไม่อยากลองหรอกเห็นเขาทำกัน มันอร่อยนะทุกคน แต่มันต้องเป็นของนอกนะพ่อเนาะ
ใช่
มันจะมีอันนึง กลมๆใหญ่ๆผิวเนียนๆผิวมันจะไม่เป็นแบบนี้นะ แบบนี้คือผิวมันขรุขระใช่ไหมทุกคน ขรุขระไม่แน่ใจว่ามันเป็นของนอก หรือเปล่าแต่ว่า อย่างนี้อร่อยกว่า
ของนอก ผิวภูขาของนอกแถวเรียบผิวเรียบของไทย
แต่ถ้า ผิวเรียบอ่ะมันไม่อร่อยเนาะมันกัดลิ้นอ่ะ
มันใช่อะโวคาโดไหม
ใช่มันอะโวคาโดเหมือนกันแต่ว่าเหมือนมันคนละสายพันธุ์อ่ะ เออ แต่แพงมากทุกคน แพงที่สุดในผลไม้ที่เคยกินมา เคยกินลำไย โลละ80
มันก็ได้เป็นโลนะ
ว่าแพงแล้วเป็นโล ลูกเดียว43 บาท ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำคลิป ก็เลยเอามาลองสักหนึ่งลูกดาแนะนำให้ซื้ออย่างนี้นะไอ้เปลือกที่มันเป็นขรุๆมันจะมีเปลือกขรุกับเปลือก เนียนๆรอบนั้นพ่อซื้อเนียนๆมาเนาะที่เราซื้อมา
ใช่
แต่อันนั้นดากินไม่ได้เลยตอนนั้นอะ มันกัดลิ้นมันสากลิ้นมันคันๆคอไงไม่รู้ ถ้าอย่างนี้โอเคอยู่ ได้ทุกคน ก็เป็นความรู้ที่คนที่อยากจะลองกินนะทุกคน แต่สำหรับดาดาว่าพันธุ์นี้อร่อยกว่า ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง เราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย